ฮัลโหล สวัสดีฮีตีหีสวดค่ะ มื้อนี้นะคะ น้องสาวพามากิน ชาบูหมูกระทะนะคะ เพื่อนสาวชีคิดอยากชีเลยไปซื้อมาแต่ตลาดนะคะ ทุกคนค่ะ มาลองเบิ่งว่าร้านนี้แซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งติล่ะน้ำจิ้ม เป็นยังไงคะ หน้าอีสอีทมารู้ไว้หรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้นะคะก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ เพราะว่าน้องสาวพากย์อยู่กลางตลาดนะคะ เพราะว่ารออีเป็ดพากย์นี่มันซื้อของกินของซิแตกอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ไปตลาดเฮากะมาทุกคนค่ะ พาน้องเพื่อนสาวไปเฮ็ดแอปธนาคารคนละครึ่งคนละแตดนั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่แล้วจักเทื่อธนาคารก็คนหลายหลาย ถ้าเป็น 2 ชั่วโมงกว่าพุ้นพี่น้องเอ้ย ข้อยหลับแล้วหลับอีก เลิกงานแล้วก็พากันป่วงไปเลย บ่ต้องพักต้องผ่อนอิหยังนะคะ เพราะว่าอะไรคะ กะเทยไม่เคยพักผ่อนนะคะ ทุกคนค่ะ มาเข้าเรื่องกันต่อหมูกระทะชาบูของเรานะคะ <laughs> วัตถุดิบก็สิมีตามที่เห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ แถวนี้นะคะ ขายหมูกระทะแบบตักแอบราคาแรงอยู่นะทุกคน กิโลละ 199 บาทค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าส่วนเรื่องผักนะคะ ก็จะให้มาแค่ผักบุ้ง แล้วก็พวกเส้นพวกอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นท็อปปิ้งอะไรอยากได้ก็แบบซื้อเพิ่มเอาอะไรอย่างงี้เนาะทุกคนเนาะ แรงไหม แรงอยู่นะทุกคน แต่ว่ายังไงได้คะ เพื่อนมันซื้อมาแล้วเราก็ต้องแชร์กันนะคะ ทุกคนค่ะ คนละครึ่งเนาะ โครงการเอ่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่โครงการรัฐบาลนะคะ อันนี้คือแชร์กันเองนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> มาค่ะ นี่ สุกแล้วเราสิตักขึ้นมากิน มาลองเบิ่งว่าร้านน้ำจิ้มร้านนี้สิแซ่บบ่ เพราะว่าหมูกระทะนะคะ จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่น้ำจิ้มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เบิ่งหน้าตาติล่ะ ซิมน้ำจิ้มแล้วเป็นจั่งใดคะ คือเฮ็ดหน้าแบบ คือเหม็นขี้จั่งซั้นล่ะลูกเอ้ย เพื่อนสาวชีซื้อมา ชีบอกว่าพ่อค้าหล่อก็เลยอุดหนุนนะคะ โอ๊ย บ่เป็นสาดค่ะอีบ้าเอ้ย มาค่ะ กินกันเลยค่ะ
แม่งคนไปไสวะ
บักผัวเขา
มันบ่ทักมาแล้ว แต่มันน่ะ แต่
มันเอาไอแพดเอาบ่
เออ ทักมาแต่ในไอแพดนี่ไปบ่ <coughs> มันค้าง
บ่ค้างละ